ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะกริ๊ง
ง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่คุยแซ่บ Show ค่ะโหวันนี้แขกรับเชิญแน่นมากๆอีกท่านหนึ่งนะคะพี่กอฟ อัคราค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
เอ้ย
ครับ สวัส
ะ
ไม่เจอพี่คุณนานมากอ่ะ
ดีครับ
จริงตอนแรกเจอนะนึกว่าบูเบอรีน
เอาเลย
โอ้
เนี่ย
โอ้
โห
เท่มากเหมือน
หนูเหมือนเลยนะเหมือนเลยนะ
แล้วยังไงยังไงสองคนเนี่ยเมาส์เขาในห้องอะยังไง
พี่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 พูดบอกอุ้ยเขาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ซุบซิบซุบซิบ ซุบซิบความหล่อเขายังไม่ส่างกลับล่าสุดที่กลับมาก็คือโอ้โห
เขาไปเล่นของแขกมาใช่ปะเห็นบอกหายไปแปด
ฮะ
ใช่
ปีพี่ไปเล่นของแขกมา
ใช่ใช่ ของแขกของแขก ตอนนี้กำลังมามาแรงเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมงง
เป็นเป็นเป็นภาพยนตร์ภาพยนตร์
เป็นหนัง
หน
เป็นหนั
อ่ะ
ังเออเป็นหนังเออ
ง แหม ครับ
เออ
เราก็ตกใจผู้บอกไปเล่นของแขกแล้วเอ๊ะพี่เขาไปมีแฟนเป็นแขกตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อเป็นหนัง
ไปเล่นกลับไปไปเล่นหนังแขก
ไม่ครับ คือภาพยนตร์เนี้ยมันมันเกี่ยวกับไสยศาสตร์
ค่ะ
อ่าแล้วก็ในในความเป็นไสยศาสตร์เนี่ยมีความเป็นมุสลิมเข้ามาด้วย เ
อ่
อืม
ป็นมีความเชื่อของอ่ายิน
า
รู้จักไหมยินคืออะไร
อ่ายินรู้จักรู้จัก
รู้จักใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่
อ่านั่นแหละ มันมีตรงนั้นเข้ามาพูดถึงชัยตอนอะไรพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งเป็นความเชื่อของของทางชาวมุสลิม
ก็นี่ไงหาย
ค่ะ
เนี่ย
ไปแปดปีก็เลยเล่นของเลยไง
อ่ะไม่ไม่แต่ว่าอันนี้อันนี้จะแปลกนะ
เออ
อันนี้จะแตกต่างจากเอ่อจอมขมังเวทที่ที่ผมเคยเล่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เคยดูไหมเคยเคย
เคย
ทำไม
เคยดูค่ะ
เนี่ย
จะไม่ดูแหม
เคยดูใครจะไม่เคยดู
หนังพี่แต่ละเรื่อง
อ่ะ ครับผมก็อันเนี้ยมันจะแตกต่างตรงที่ว่าไอ้ของเราเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัว
ค่ะ
ที่อ่าล้มละลายแล้วเราต้องย้ายไปที่นราธิวาส
อืม
ค่ะ
อันนี้ไปถ่ายที่จริงเลยนะครับ
อ๋อ
ลงไปนราธิวาสที่จริงเลย
เหรอ ค่ะ
แล้วพอเราไปเนี่ยก็เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่เราที่เราไปอยู่อะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าฉะนั้นก็คือเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นภาพเห็นอะไรเนี่ย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับมนต์ดำอะไรสักอย่างอะเนาะ
มีกัน ใช่มนต์ดำครับ
ก็คือง่ายๆว่าถ้าพอเราพูดถึงไสยศาสตร์หรือมนต์ดำอะไรเงี้ยเราก็อาจจะคิดแต่ว่าอ่ะไสยศาสตร์มนต์ดำของไทยซึ่งจริงๆอ่ะทางฝั่งมุสลิมเองเขาก็มี
อ่า ใช่ใช่
อ่
อ่า
คือเป็นเป็นค
ค่ะ
า
วามเชื่อครับแล้วก็ตรงเนี้ยคือคือมันก็เอาง่ายๆว่าถ้าไปดูหนังเนี่ยจะได้อะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ได้ความหลอนได้ความน่าสะพรึงกลัว
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ได้กลิ่นอายของของความเป็นมุสลิมด้วย
ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆกลับมาเล่นหนูก็นึกว่าพี่ไม่อยากอยู่วงการบันเทิงแล้วหายไปแปดปีไม่ยอมรับงานเลยเลย
ใช่คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราเราเต็มอิ่มกับกับบทภาพยนตร์หรือบทเดิมๆอะครับ
ค่ะ
อืม
คือเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแปลกใหม่
ค่ะ
ให้เราเล่นคือสังเกตไหมว่าอ่ะง่ายๆเวลาเราเล่นอะไรอย่างน้องหนิงก็เหมือนกันเวลาเล่นใช่ไหม
ค่ะ ก็โดนเล่นตัวร้ายอยู่ตลอด
อ่ะมันก็จะมีบทเดิมๆมาถูกไหม
อ่า
ใช่
อ่า
ของพี่ก็รู้สึกว่าเอออ่ะอย่างตอนแม่เบี้ยอย่างเงี้ยตอนนั้นอีโรติกมาเต็มเลยนะแต่
ค่ะ อ่า
อ่า
เราไม่รับเลยสักเรื่องหนึ่ง
อ่า
เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นได้มากกว่านั้นไงครับ
อ่า
ค่ะ
อ่ะแล้วพอเราไปเล่นปลายเทียน
ค่ะ
ก็มีแต่บทปลายเทียนอย่างเงี้ยมาแบบ
อ่า
อ่า
พีเรียดเราก็บอกไม่เอาอะก็เลยกระโดดไปรับจอมขมังเวท
อ่า อ่า
ค่ะ
อ่ะก็เลยเนี่ยคือคือเราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลา
อ่า
นั่นแหละแล้วตอนตอนนี้ก็เลยมาของแขก
อ
อ๋อ
อ่า
แล้วทำทำไมถึงอยากเล่นเรื่องนี้คะ
่า เออทำไมถึงมารับเล่น
คือ เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันแปลกใหม่ เพราะว่าหนังไทยไม่มีนะ
ไม่ อ่าอ่าใช่หนังไทยไม่มีแบบนี้เออ
ถูกไหม อ่าอันนี้คือเป็นเรื่องแรกเลยที่ที่นำเอาความเชื่อของชาวมุสลิมมา
ค่ะ
นี่แล้วรายได้นะบอกเลยนะว่าหูเกือบห้าสิบล้าน
ตอนเนี้ยเกือบห้าสิบล้านแล้วคุณผู้
ใช่ครับ
อ๋อ
ชม
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ เมื่อวานที่ทราบข่าวคือเพิ่งสามสิบสามล้านไม่ใช่เหรอ
ถือว่าเยอะนะ ใช่วันวันนี้
อ๋อนู่น
วันตอนเนี้ยแล้ว
ได้ห้าสิบ
แล้วครับ
ตอนนี้ห้าสิบแล้ว
ไปไปเยอะแล้วตอนนี้มามาเกือบห้า
ห้าสิบแล้ว
จะห้าสิบ
สิบแล้วเ
ห้าสิบ
แล้ว
กือบแล้วเกือบแล้ว
แล้วเออฝากเลยฝาก
ว้าย
ครับ
คุณผู้ชมไปชมเร็วพี่กอฟ
ค่ะ
ครับผมก็อยากฝากนะครับให้คุณผู้ชมไปดูนะครับภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมกลับมานะครับหลังจากหายไปแปดปีนะครับกับภาพยนตร์เรื่องของแขกใครอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับสะพรึงกลัวแค่ไหนแล้วก็มีอะไรที่มันน่าลุ้นบ้างต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ครับและจะบอกเลยนะว่าภาพยนตร์นี้นะ
ค่ะ
สร้างปรากฏการณ์โรงแตก
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
จริงๆ
คืออะไรอ่ะ
หลายๆโรงเลยก็คือว่าคนนี่แห่กันไปดูเอา
เอาไงวิกแตกอะเอาวิกแตกอะ
แตกเลยครับ
อ่ะ
เออ
ต้องเอาเก้าอี้เสริมมาวางอ่ะ
เฮ
อย่าง
เฮ้
้ย
อ้าว
ยไม่เห็นนานแล้วนะ
มันไม่เห็นนานมากแล้วนะแบบนี้ใน
จริงๆนั่นน่ะสิ
ไม่แล้วแล้ว
ประเทศไทยอ่ะ
ใช่
แล้วเห็นว่ามีมีมีไอ้นี่ด้วยใช่ไหมที่เขาแต่งตัว
แต่งเป็นมุสลิมครับแต่งเป็นชาวมุสลิมเลย
เหมือนว่าแต่งตัวเป็นชุดในเหมือนในในภาพยนตร์แล้วไปดูไปดูหนัง
ใช่ ใช่ถูกต้องเป็นไวรัล
ไปดูหนังแล้วก็ถ่ายลง story ตัวเองแบบ
ใช่ใช่ผู้หญิงก็แต่งแบบว่าใส่อียาบแล้วก็ผู้ชายก็แต่งเป็นแขกแล้วก็ไปดูหนังกัน
โอ้แบบเป็น
ยินดีด้วยกับการกลับมาแล้วกลับ
พี่ยินดีด้วย
ครับผม
มาได้แบบประทับใจเลยอ่ะ
แล้วพี่จะกลับมาเล่นละครเล่นอะไรหรือเข้ากลับกลับมาแล้วนะรับแล้วนะ
กลับครับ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 ทำทำอีกไหมทำอีกอ่าเดี๋ยว
ทำ รับรองว่าปีหน้าหนิงมีโปรเจกต์ปังแน่นอน
อ่ะ โอเค
แม่ขอให้เขากลับมา
ครับ
erotic อีกพักได้ไหม
โอ้
โอ้ย
นั่นแหละฉันก็อยากดู
ชอบ หนูชอบเขาเล่น erotic
เพราะตอนนี้เนี่ยคือสามารถดูได้แล้วไงด้วย status ตอนนี้อ่ะก็อยาก
ได้ โอเค
อืม
ดูของดีบ้างพี่กลับมาเล่นไหม
อ๋อโอเคอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวมี erotic ใช่ไหม erotic เลยเหรอ
หนิงทำนะคะว่า erotic เลย
ชัวร์นะ
ช่วยว่า
แปดปีกลับมาทีเดียวปังเลยเอออะ
เอาพี่พี่ฝากผลงานพี่นิดนึงแล้วก็ฝากอะไรถึงแฟนคลับพี่ที่แบบว่าชื่นใจมากที่พี่กลับมาทำงาน
ครับผมก็ก็ดีใจมากคือแฟนคลับที่แบบโอ้โหสุดยอดเลยอะ
เนาะ
แล้วแล้วแฟนคลับของของหนังหลายๆเรื่องที่ผมเล่นไว้จอมขมังเวทชายาอะไรเงี้ยคือทุกคนน่ารักมาก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เรานึกถึงเราตลอดเวลาก็ขอบคุณมากครับเป็นเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยสำหรับผมนะครับแล้วก็เราก็จะกลับมาแล้วก็รับภาพยนตร์แล้วก็ให้ทุกคนได้ได้เห็นภาพเราในหลายๆลุคในหลายๆบทบาทนะครับแต่ยังไงฝากนะครับภาพยนตร์เรื่องของแขก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ช่วยกันสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับหนังไทยครับผม
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่กอฟ
มากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มากๆเลยนะคะเราให้พี่กอฟไปพักก่อน